ไทจิ ไทจิ โซระเขาเลือกยามาโตะไปแล้วไม่เป็นไรนะ นายอาจจะยังมีโมจิสึกิเมโกะก็ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากดิจิม่อนในวันนี้นะครับ มาจากภาคไตรกันนะครับผมกลับมาที่ประวัติตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่เคยพูดคุยนะ นั่นก็คือคุณเธอที่มีชื่อว่าโมจิสึกิเมโกะนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับตัวละครมนุษย์ที่เป็นเด็กที่ถูกเลือกคนนี้นะครับ เพราะที่จริงแล้วเนี่ยผมมี plan จะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าศัตรูคือเมคูมอนโดยเฉพาะเลยนะ ซึ่งวันนี้พูดถึงในมุมมนุษย์ก่อนแล้วก็เดี๋ยว part ของ The Enemy นั้นก็ไปคุยเกี่ยวกับเมคูมอนกันเป็นหลักนั่นเองครับ ซึ่งตัวละครโมจิสึกิเมโกะนะครับก็ถ้าเราดูดิจิมอนภาคไตรทั้งหมด 6 ตอนนะครับผมเราจะรู้สึกได้เลยว่าเป็นบทบาทที่กดดันมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมใช้คำว่าน่าสงสารจริงๆนะทั้งๆที่พื้นฐานของโมจิสึกิเมโกะเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะครับแต่เขากลับมีดิจิมอนที่มีพิษมีภัย มันก็เลยเป็นความกดดันของเขา ซึ่งการที่เขามีดิจิมอนที่มีพิษมีภัยแบบนี้เป็นคู่หู บวกกับการที่เขาได้มาเป็นเพื่อนพ้องของพวกไทจิในเนื้อเรื่อง เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าโมจิสึกิเมโกะเนี่ยเขาจะต้องมีการตัดสินใจอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องดิจิมอนคู่หูของเขานะ อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าความเจ็บปวดความทรมานใจที่เมโกะเขามีนะ มันก็ส่งผลให้เขาเติบโตขึ้นไปมากๆเลยนั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะเอาข้อมูลของเมโกะมาพูดคุยด้วย4 chapter ด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมก็กดดูได้นะครับผมใส่ time stamp มาให้แล้วนะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวผมว่าพาทุกคนเข้าไปรู้จักโมจิสึกิเมโกะคนนี้เลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะพูดถึงภูมิหลังแล้วก็ข้อมูลของเมโกะก่อนที่จะได้มาเจอกับพวกไทจิก่อนกันละกันเขาเป็นเด็กที่ถูกเลือกอะไรยังไง คือที่จริงแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าคู่หูของเมโกะเนี่ยคือเมคูมอนนะครับสองคนเนี้ยเขาก็จะเรียกชื่อย่อกัน คือแบบว่าเมคูมอนก็จะเรียกว่าเมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเมโกะก็จะเรียกเมคูมอนว่าเมจังอะไรแบบนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคชะตาเหมือนกันนะครับกับการที่ว่าชื่อดิจิมอนกับชื่อของมนุษย์คู่หูเนี่ยมีความคล้ายกันด้วยประการฉะนี้นี่เองครับซึ่งการเป็นเด็กที่ถูกเลือกของเมโกะนะครับก็ต้องบอกว่าเขาเป็นเด็กที่ถูกเลือกหลังจาก part ของไทจินะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยยุคหลังไทจิมาก็จะมีพวกแบบอิจิโจจิเคนก่อนใช่ไหมครับก่อนที่จะไปของภาค Zero Two เนาะซึ่งเมโกะคาบเกี่ยวช่วงของอิจิโจจิเคนนะครับแต่ว่าการที่เขาได้มาเป็นเด็กที่ถูกเลือกนะครับมันก็มีประเด็นนิดนึงตรงที่ว่าเมคูมอนที่มาเป็นคู่หูของเมโกะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความอันตรายซ่อนอยู่ เป็นดิจิมอนที่ถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับเศษซากพลังของอโพคาริมอนที่พวกไทจิได้กำจัดไปนั่นแหละครับซึ่งการที่เมคูมอนเขามีความอันตรายอยู่แล้วโฮเมโอสเตซิสผู้เป็นคนคัดกรองเด็กที่ถูกเลือกเขามองเห็นว่าเมโกะเนี่ยพอจะสะกดพลังของเมคูมอนไว้ได้เขาก็เลยให้เมโกะเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกเลือกคู่หูของเมคูมอนไป ซึ่งการเป็นเด็กที่ถูกเลือกของแต่ละคนเนี่ยมันมี story มีที่มาที่ไปจากโฮเมโอสเตซิสหมดเลยใช่ไหมครับจากที่ผมเคยทำคลิปของโฮเมโอสเตซิสไปแล้วอันนี้ผมชอบความเห็นของท่านผู้ชมหลายคนนะที่พูดประมาณว่าเฮ้ยโฮเมโอสเตซิสเนี่ยนะเพื่อความอยู่รอดของโลกมนุษย์เพื่อความอยู่รอดของ digital world นี่มันทำทุกอย่างจริงๆแต่มันไม่เคยนึกถึงแบบว่า ความรู้สึกนึกคิดเลยว่าการกระทำที่เขาเลือกอย่างเงี้ยมันจะส่งผลยังไงต่อจิตใจของเด็กที่ถูกเลือกนะครับซึ่งการที่ให้เมคูมอนมาเป็นคู่หูของเมโกะเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับมันจะส่งผลต่อความเจ็บปวดใจของเมโกะเป็นอย่างมากเลยนะแต่ว่าถือว่าตอนนี้ทำให้เมคูมอนสงบได้นะครับเพราะว่าถ้าเมคูมอนเขามีอาการคลุ้มคลั่งมันก็เป็นปัญหาต่อ Digital World ต่อคนที่มีดิจิมอนคู่หูทั้งหมดทั้งมวลเลยครับนั่นก็เป็นการพบเจอของเมคูมอนแล้วก็เมโกะนะโดยที่เมโกะเนี่ยก็ต้องเสริมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของบ้านเข้าไปด้วยคือครอบครัวหลักๆของเมโกะที่เราจะได้รู้จักนะครับนั่นก็คือคุณพ่อนั่นเองครับซึ่งคุณพ่อของเมโกะเนี่ยโดยสรุปแล้วนะเขาเป็นนักวิจัยของหน่วยงานเดียวกับนิชิจิมะไดโกะกับฮิเมคาวะมากิครับคือเหมือนกับว่าเป็น boss ของนิชิจิมะอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็มีการศึกษาดูแลเกี่ยวกับข้อมูลของดิจิมอนอะไรพวกนี้หลังจากที่ว่าดิจิมอนเนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลเผยแพร่ไปยังทั่วโลกแล้วเกี่ยวกับการมีตัวตนของสิ่งมีชีวิตแบบนี้นะครับซึ่งพ่อของเมโกะเนี่ยใช้คำว่าโดยรวมแล้วเป็นนักวิจัยเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรพวกนี้ได้เดิมทีแล้วอะครับทั้งเมโกะแล้วก็คุณพ่อเมจังหรือกระทั่งคุณแม่อย่างนี้เนี่ยก็อาศัยอยู่ที่บ้านที่จังหวัดทตโทริเป็นหลักครับคือจังหวัดทตโทริก็จะไม่ใช่แบบว่าเมืองหลวงเหมือนพวกโตเกียวแล้วก็ไม่ใช่เมืองใหญ่เหมือนพวกเกียวโตโอซาก้าอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างบ้านนอกนิดนึงและทีนี้จุดเด่นของสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันก็จะมีการพูดเป็นเขาเรียกว่าภาษาถิ่นอะไรแบบนั้นนะครับเหมือนภาษาเหนือบ้านเรานี่แหละนะซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครฟังเสียงญี่ปุ่นออกก็น่าจะสังเกตได้นะครับว่าเวลาที่เขามีการมาเจอกับพวกไทจิแล้วมีการพูดคุยกับพวกไทจิมันก็มักจะมีภาษาถิ่นหลุดออกมาจากปากของคุณเธอบ้างครับผมก็เป็นประเด็นที่น่ารักดีนะและทีนี้เรื่องภาษาถิ่นของจังหวัดทตโทริอย่างนี้เมโกะเขาก็มีการสอนให้กับเมคูมอนนะครับซึ่งคำที่ผมอยากโปรยไว้ให้ท่านผู้ชมฟังไว้ก่อนเลยก็คือคำว่าดันดันนั่นเองนะครับซึ่งคำว่าดันดันเนี่ยแปลได้ว่าขอบคุณนะอะไรแบบนั้นแต่ถ้าปรับให้มันมีรสชาติของความเป็นภาษาถิ่นภาษาแบบบ้านนอกนิดนึงนะครับก็อาจจะใช้คำว่าขอบใจหลายเนอร์ซึ่งการใช้ชีวิตอย่างสงบสงบของเมโกะที่ว่าเขาก็เป็นนักเรียนธรรมดาเหมือนกับพวกไทจิวันหนึ่งการใช้ชีวิตที่โทโตริก็ต้องถูกเปลี่ยนแปลงไปคือเขาต้องย้ายมาที่โตเกียวซึ่งเป็นงานของคุณพ่อนะซึ่งงานของคุณพ่อก็คือมาทำงานองค์กรที่ว่าศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องดิจิมอนนั่นแหละครับแล้วก็ได้มีการสื่อสารกับนิชิจิมะไดโกะแบบเต็มๆก็ตรงนั้นเลยนะซึ่งการที่เมโกะเขาย้ายมาที่โตเกียวนะครับเขาก็จะเริ่มมีความใกล้ชิดกับพวกไทจิในฐานะที่เป็นเด็กที่ถูกเลือกเหมือนกันซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นเพื่อนชั้นเดียวกับไทจิยามาโตะแล้วก็โซระนะรู้สึกตอนนั้นจะอยู่ม.5 กันแล้วใช่ไหมครับตอนแรกเนี่ยใช้คำว่าเป็นนักเรียนย้ายมาใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับและทีนี้เนี่ยในช่วงตอนแรกของภาคไตรเลยเราก็จะได้เห็นการต่อสู้ของอัลฟามอนแล้วก็โอเมกามอนครับผมพอ2ตัวนี้ปะทะกันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเมโกะก็จะได้ถูกดึงเข้าไปอยู่ร่วมเหตุการณ์ด้วยนั่นเองครับแล้วทีนี้พอการต่อสู้ทุกอย่างจบลงเมโกะก็จะได้เฉลยกับทุกคนนะครับว่าเขาก็คือเด็กที่ถูกเลือกด้วยพร้อมกับการโชว์ดิจิไวส์ให้ดูนะครับว่าดิจิไวส์ของเขาก็เป็นรุ่นเดียวกับของพวกไทจินั่นเองนะ ซึ่งพอมีการเปิดเผยกับทุกคนว่าเอ้ยเป็นเด็กที่ถูกเลือกนะและนี่คือดิจิมอนคู่หูของฉันนะแล้วเมโกะก็ได้รับคัดเลือกเข้าสู่กลุ่มเด็กที่ถูกเลือกณจุดๆนั้นเลยนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนพ้องคนใหม่ของพวกไทจินั่นเองครับทีนี้ผมจะพูดถึงประเด็นต่อมานะครับเรื่องของการเป็นเพื่อนพ้องกับพวกไทจินะนั่นก็คือการเข้าสู่ phase ของความสดใสก่อนนั่นเองครับผมก็คือว่าได้เป็นเพื่อนพ้องกันเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวน้ำพุร้อนด้วยกันแล้วก็จะได้รู้อีกว่าโมจิสึกิเมโกะเนี่ยเขาก็รู้จักกับฮิเมคาวะมากิด้วยครับซึ่งฮิเมคาวะเนี่ยเขารู้จักเมโกะในเชิงที่ว่าทั้งฮิเมคาวะนิชิจิมะอย่างเงี้ยเขามีหน้าที่ในการเฝ้าดูเด็กที่ถูกเลือกครับแน่นอนว่าโมจิสึกิเมโกะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นลูกสาวของศาสตราจารย์ซะด้วยก็ต้องเฝ้าดูเป็นพิเศษบวกกับเมคูมอนเนี่ยปริศนามันเยอะมันมีความคลุ้มคลั่งบางครั้งที่พ่อของเมโกะเขาเห็นนะก็ต้องมีการมาเฝ้าดูกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮิเมคาวะกับนิชิจิมะก็จะได้มีบทบาทเข้ามาร่วมกับพวกไทจิตรงนี้ด้วยอีกทีนึงนั่นแหละครับทีนี้เนี่ยการที่เมโกะเขาได้สนิทสนมกับพวกไทจิมันก็เรื่องนึงแล้วนะครับแต่ว่านิสัยของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายนะครับไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรมากมายเนาะแต่ว่าเขาได้ไปสนิทกับตัวละครตัวหนึ่งซึ่งก็คือเด็กที่ถูกเลือกรุ่นเก่าซึ่งเป็นคนที่ย้ายกลับมาเรียนที่ญี่ปุ่นเหมือนกันครับผมนั่นก็คือมีมี่นั่นเองครับคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าคลาสของโซระอย่างเงี้ยนะครับมีการคัดเลือกว่าจะให้ใครเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานโรงเรียนดีนะและทีนี้ก็มีตัว support มาครับผมนั่นก็คือมีมี่เนี่ยแหละครับคือมีมี่เนี่ยถ้านับตามอายุแล้วเขาอ่อนกว่าโมจิสึกิเมโกะ1ปีนั่นก็คือม.4 ใช่ไหมครับแล้วเมโกะอยู่ม.5 อะแต่ว่าอันนั้นคือมีมี่เนี่ยด้วยความที่เขาน่าจะหัวอเมริกาหรือเปล่านะครับเขาก็ปฏิบัติกับเมโกะเนี่ยประมาณว่าเมจังอะไรพวกนี้เหมือนเป็นเพื่อนกันเลยด้วยความสนิทสนมกันก็พยายามทำเรื่องของงานโรงเรียนให้ดีนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมีประเด็นดราม่านิดนึงด้วยตรงที่ว่ามีมี่เนี่ยเขาเคยเอาดิจิมอนไปต่อสู้นะครับแล้วก็ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของดิจิมอนเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากการที่โทเกมอนต่อสู้กับโอกามอนแล้วก็โจมตีไปโดนเฮลิคอปเตอร์ซะอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับซึ่งด้วยอารมณ์ต่างๆนานาของมีมี่ที่เขามีนะครับมันก็ค่อนข้าง down แล้วก็ได้เมโกะเนี่ยแหละครับที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็สนุกสนานกับการทำงานโรงเรียนเพื่อที่จะชดเชยความรู้สึกที่มีมี่เคยมีนั่นเองครับซึ่งการที่มีมี่เนี่ยเขามาร่วมงานโรงเรียนนี้นะครับเขาก็ได้มีการดีไซน์พวกชุดทำเป็นคาเฟ่แล้วก็ให้เมโกะโซระหรือตัวเองอย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนชุดอะไรไปนะครับแต่ว่าตัวเด่นจริงๆก็จะเป็นเมโกะกับมีมี่นั่นแหละครับที่แบบว่าแต่งชุดน่ารักขนาดโคชิโร่ยังอยากมาดูเลยอะนะครับผมทีนี้เนี่ยงานโรงเรียนก็เรียกว่าเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วเมโกะก็สนุกสนานกับงานโรงเรียนได้เพื่อนใหม่ที่ดีนั่นแหละและทีนี้ผมก็จะแทรกเรื่องราวให้ก่อนที่จะปูไป chapter ต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องราวช่วงนั้นที่บอกว่าเมื่อกี้โทเกมอนมีการต่อสู้กับโอกามอนใช่ไหมครับนั่นคือการต่อสู้กับดิจิมอนที่ติดเชื้อนั่นเองครับเรื่องราวตอนนั้นก็จะมีแบบเลโอมอนอย่างนี้เข้ามาที่โลกมนุษย์ด้วยนะครับมาพูดคุยกับพวกเด็กๆว่าตอนนี้ Digital World มันไม่ปกติเลยนะเหมือนมีดิจิมอนติดเชื้อแล้วก็คลุ้มคลั่งยังไงก็ไม่รู้โดยตอนนั้นเนี่ยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็ไปงานโรงเรียนกันนะครับแล้วพวกดิจิมอนก็อาศัยอยู่ที่บ้านของโคชิโร่ไว้ก่อนคือแบบว่าอาศัยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะได้ปลอดภัยจากการติดเชื้ออย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยพวกดิจิมอนก็มีการขอร้องเลโอมอนนะครับว่าให้พาไปที่งานโรงเรียนหน่อยอยากไปสนุกสนานกับงานจังเลยอะไรแบบนี้ ซึ่งพอมีการพาไปเสร็จแล้วเนี่ยครับใช้คำว่าทั้งดิจิมอนทั้งคนอย่างเงี้ยก็จะมีความสนุกสนานกันนะครับแล้วเมโกะก็ได้มาพบที่หลังว่าเอ้าเมคูมอนมาที่นี่ด้วยเหรอนะนั่นก็คือเป็นสถานการณ์อันตรายแล้วครับผมคือมีตัวละครที่ดูแล้วจะเป็นดิจิมอนไคเซอร์นะเป็นอิจิโจจิเคนหรือเปล่านะครับมีการปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ลักพาตัวเมคูมอนเข้าไปในมิติหนึ่งซึ่งตอนนั้นนะครับผมเลโอมอนเนี่ยเป็นทาสแมวอยู่นะครับผมปลาบปลื้มกับเจ้าเมคูมอนนะแล้วก็เข้าไปช่วยเป็นจริงเป็นจังเลยและหลังจากนั้นก็จะมีแบบโกมามอนพาวมอนอย่างนี้เข้าไปเสริมทัพเพื่อที่จะชิงตัวเมคูมอนกลับมาและทีนี้ไอตัวดิจิมอนไคเซอร์ที่พาเข้าไปในมิตินั้นนะครับอยู่ๆแม่งอะไรไม่รู้อัญเชิญอิมพีเรียลดามอนออกมาครับผมและทีนี้เลโอมอนสู้อิมพีเรียลดามอนไม่ได้อยู่แล้วครับใช่ไหมแล้วพาวมอนโกมามอนอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถสู้ได้แล้วจังหวะนั้นนะครับเป็นจังหวะที่2ตัวนั้นเขาสามารถวิวัฒนาการร่างสุดยอดได้จากการก้าวข้ามความกลัวก้าวข้ามความมืดในจิตใจของทั้งโจและก็มีมี่นั่นเองครับทำให้กลายเป็นโรเซมอนกับไวท์มอนเข้าต่อสู้กับอิมพีเรียลดามอนซึ่งโดยรวมเนี่ยใช้คำว่าช่วยเมคูมอนออกมาได้นะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าดิจิไวส์ของเมโกะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นสีดำแล้วก็มีสัญลักษณ์กากบาทขึ้นมาครับแล้วเลโอมอนที่ช่วยเมคูมอนออกมาได้แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะเสร็จปั๊บเมคูมอนเฉือนเลโอมอนทิ้งเลยครับผมแล้วทีนี้พอเลโอมอนตายไปเสร็จปั๊บเมคูมอนก็เหมือนกับว่ามีอาการคลุ้มคลั่งเปลี่ยนร่างมืดไปแล้วก็หายไปณจุดๆนั้นครับตรงนี้เมโกะจะเริ่มงงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เมคูมอนเริ่มคลุ้มคลั่งแล้วทีนี้เมโกะก็ไม่สามารถควบคุมได้นะครับซึ่งเดิมทีแล้วที่โฮเมโอสเตซิสเขามีการคัดเลือกไว้ว่าเมโกะเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้เมคูมอนสงบได้แต่สุดท้ายแล้วครับอาการคลุ้มคลั่งอาการติดเชื้อที่เมคูมอนเขาเป็นต้นเหตุอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเมโกะก็เอาไม่อยู่นั่นเองครับแล้วโฮเมโอสเตซิสเนี่ยเขาก็เลยดำเนินแผนการต่อมานะครับนั่นก็คือทำการ reboot Digital World เพื่อให้ดิจิมอนติดเชื้อทั้งหลายเนี่ยมันถูกลบออกไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้วจะได้ไม่ติดเชื้อนั่นเองครับซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยครับเมโกะเองเขาก็รู้นะครับว่าเมคูมอนหนึ่งคือแบบว่าไปฆ่าเลโอมอนบวกกับการที่เมโกะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าเมคูมอนเนี่ยเป็นตัวการของดิจิมอนติดเชื้อแล้วตรงนั้นนะครับมันก็เริ่มเป็นเหตุที่ว่าพวกปาตามอนมีอาการติดเชื้อลุกลามกันไปเรื่อยๆครับผมในศึกช่วงก่อน reboot นั้นนะครับเมคูมอนก็ออกมาอาละวาดครั้งใหญ่เนาะโดยที่ว่าเมโกะเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดีใช่ไหมครับเหตุการณ์ตรงเนี้ยก็เรียกว่าเลยตามเลยทำให้เกิดการ reboot ขึ้นแล้ว Digital World เมื่อถูก reboot ขึ้นมาใหม่เสร็จปุ๊บดิจิมอนทุกตัวก็กลับมาเกิดใหม่เป็นร่างทารกนั่นเองครับซึ่งตัวนี้นะครับเมโกะจะได้มีการพูดคุยกับทาเครุด้วยนะครับว่าคือเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วแล้วก็ทาเครุเนี่ยได้มาพูดคุยกับเมโกะคือเมโกะเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดกับการที่เมคูมอนเนี่ยเขาเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนะแล้วเรื่องการติดเชื้ออย่างเงี้ยเมโกะก็ไม่กล้าบอกใครนะครับซึ่งตัวเนี้ยทาเครุรู้ดีที่สุดเลยครับผมเพราะว่าตัวทาเครุเองเนี่ยเขาเป็นคนพบคนแรกเลยนะครับว่าปาตามอนเนี่ยน่าจะเป็นดิจิมอนตัวแรกในกลุ่มของเด็กที่ถูกเลือกที่ติดเชื้อตอนนั้นนะครับทาเครุเองก็ไม่กล้าบอกคนอื่นนะก็เก็บไว้เป็นความลับคือทาเครุเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเมโกะที่ทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้นะครับเพราะว่าไม่กล้าบอกด้วยประการฉะนี้นี่เองคือหลังจากที่โลกดิจิตอลถูก reboot ไปแล้วเนี่ยเมโกะเขาก็ยังอยู่กับความรู้สึกผิดนะครับว่าเมคูมอนเป็นต้นเหตุทั้งหมดทั้งมวลใช่ไหมครับต่างกับพวกเด็กที่ถูกเลือกอย่างพวกไทจินะที่ว่า เขามีความหวังที่จะได้เจอกับดิจิมอนคู่หูของตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับพอทุกคนเดินทางไปที่ Digital World ตอนนั้นก็คือจะมีฮิเมคาวะมากิไปแจมด้วยนะครับเพราะว่าการ reboot เนี่ยเดิมทีแล้วมันเป็นสิ่งที่ฮิเมคาวะเขาต้องการจะได้เจอดิจิมอนคู่หูของเขาด้วยครับซึ่งเมโกะเนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่ยอมเดินทางไปนะครับคือทาเครุมาโน้มน้าวแล้วว่าอยากไปเจอดิจิมอนคู่หูของตัวเองอีกครั้งหนึ่งไหมนะครับซึ่งเมโกะตอนแรกก็ปฏิเสธนะครับแล้วก็ให้ทาเครุกลับไปก่อนนะทาเครุก็เดินทางไป Digital World กันใหม่ไปสร้างสายสัมพันธ์ใหม่กับเพื่อนพ้องของตัวเองครับแต่ปริศนาตอนนั้นก็คือว่าเมคูมอนเหมือนจะยังอยู่ครับผมและทีนี้ด้วยความที่ว่าเมคูมอนเขาเหมือนจะไม่ได้ถูก reboot ความทรงจำไปด้วยครับผมเหมือนเขาจะยังจำเมโกะได้อยู่เขาก็ถามหาว่าเมอยู่ไหนเมอยู่ไหนส่วนเมโกะเนี่ยตอนแรกที่เขาปฏิเสธหัวใจตัวเองว่าเขาก็ไม่อยากจะทำให้ทุกคนเดือดร้อนแล้วแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยังอยากเจอเมคูมอนอยู่มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยหลุดเข้ามาที่ Digital World อีกครั้งหนึ่งจนได้ครับซึ่งการหลุดเข้ามาที่ Digital World จังหวะแรกเนี่ยเหมือนไปเจอกับโซระนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโซระก็มีประเด็นกับปิโยมอนอยู่ตรงที่ว่าปิโยมอนเนี่ยเนื่องจากว่าความทรงจำดั้งเดิมไม่มีทำให้ไม่ค่อยสนิทสนมกับโซระเท่าที่ควรแล้วนะแต่ว่าพอมาเจอกับเมโกะปุ๊บโซระก็เหมือนกับต้องสองอารมณ์เลยตอนนั้นเนี่ยต้องอยู่กับเมโกะด้วยแล้วก็ต้องง้อปิโยมอนด้วยนะครับโดยที่ว่าปิโยมอนเนี่ยก็ค่อยๆใจอ่อนกับโซระนะแล้วเมโกะเนี่ยก็ได้รู้ว่าเมคูมอนยังอยู่แต่ในระหว่างที่กำลังเดินทางตามหาเมคูมอนนั้นนะครับพวกเด็กที่ถูกเลือกทั้งหมดก็ได้เจอกับศัตรูเก่าหรือศัตรูใหม่ดีนะครับศัตรูนั้นถูกนำทางมาโดยดาร์กเกนไนครับผมซึ่งดาร์กเกนไนเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวตนเดียวกับดิจิมอนไคเซอร์ซึ่งเป็นตัวปลอมก็ว่าได้นะครับโดยที่ว่าเขาพามุเกนรามอนกับเมทัลซีรามอนมาถล่มพวกเด็กๆนะครับแล้วการต่อสู้ที่มันหนักหน่วงอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเด็กๆที่ถูกเลือกหลายคนสามารถปลดล็อกการวิวัฒนาการร่างสุดยอดได้อีกครั้งณตรงนั้นเลยครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยเพิ่งเกิดมาใหม่ไม่นานก็ยังไม่ควรใช่ไหมที่จะวิวัฒนาการร่างสุดยอดได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ดันทำได้ครับผมแล้วพวกเด็กๆที่ถูกเลือกที่ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปตอนนั้นก็คือกำเนิดร่างสุดยอดใหม่หลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นโฮโอมอนหรือเฮราเคิลคาบูเทริมอนที่ครั้งหนึ่งเคยออกมาแวบหนึ่งก่อน reboot และคราวนี้ก็วิวัฒนาการได้อีกครั้งหนึ่งก็เรียกว่ารุมสกรรมจัดการมุเกนรามอนแล้วก็เมทัลซีรามอนไปได้แต่ทีนี้ฝั่งของเมโกะที่ได้เจอกับเมคูมอนแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยเมโกะโดนดาร์เกนไนเข้าเล่นงานนะครับก็คือแบบว่าจับเป็นตัวประกันข่มขู่เมคูมอนให้เมคูมอนเนี่ยนะเข้าสู่ด้านมืดของจิตใจอีกครั้งหนึ่งเมื่อเห็นคู่หูตกอยู่ในอันตรายครับแล้วพอเมคูมอนคลุ้มคลั่งก็หายไปอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเมโกะเนี่ยตอนนั้นก็คือใช้คำว่าต้องอยู่กับพวกไทจิอยู่เรื่อยๆแล้วเพราะยังไงก็ตามตอนนี้มันต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับเมคูมอนดีถ้าหากว่า Digital World ถูก reboot ไปแล้วแล้วถ้าเมคูมอนยังเป็นดิจิมอนติดเชื้ออยู่แบบนี้การ reboot มันก็จะไม่มีความหมายเลยทุกคนก็เหมือนกับว่าถูก reboot กันฟรีเลยโลกดิจิตอลก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังตกอยู่ในอันตรายด้วยการติดเชื้อของเมคูมอนอย่างดีนั่นเองครับซึ่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่ามันหล่อหลอมความคิดของเมโกะนะตรงที่ว่าเขาจะเอายังไงกับเมคูมอนดีนะครับซึ่งตรงนี้เรื่องราวมันก็จะเป็นการที่เมโกะอยู่กับพวกเด็กๆที่ถูกเลือกผมใช้คำว่าหลายคนนะครับพยายามเยียวยาจิตใจของเมโกะให้เชื่อมั่นในคู่หูนะมันจะต้องมีหนทางนะอะไรแบบนั้นไปเนาะระหว่างที่ทุกคนเดินทางใน Digital World กลับไปที่โลกมนุษย์แล้วเมคูมอนก็มีการวิวัฒนาการสายมืดไปเรื่อยๆจนเป็นร่างสุดยอดมีการต่อสู้กับเจสมอนด้วยต่อสู้กับดิจิมอนของเด็กๆที่ถูกเลือกด้วยแล้วมันก็ถึงจุดหนึ่งที่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเมโกะนะครับนั่นก็คือ เขาขอร้องให้เด็กๆที่ถูกเลือกที่เป็นเพื่อนพ้องของเขาทั้งหมดเนี่ยฆ่าเมคูมอนสักทีหนึ่งได้ไหมซึ่งณจุดนั้นนะครับมันเป็นจุดที่ว่าเมโกะเขาคงไม่ไหวแล้วเนาะเพราะว่าเมคูมอนเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นอันตรายกับทุกคนเลยเพราะครั้งหนึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วจนทำให้เกิดการ reboot ใช่ไหมครับและทีนี้ถ้าจะตัดปัญหาในรอบนี้อีกครั้งหนึ่งไม่มีหนทางอื่นนอกจากกำจัดเมคูมอนนะซึ่งในการต่อสู้ศึกนั้นนะครับผมจะแยกฝั่งให้อย่างนี้ว่ามันจะมีโอเมกามอนที่เป็นฝั่งของเด็กๆที่ถูกเลือกแล้วก็มีเจสมอนที่เป็นฝั่งของโฮเมโอสเตซิสซึ่งเดิมทีฟากเนี้ยโฮเมโอสเตซิสเขาต้องการให้กำจัดเมคูมอนทิ้งไปแต่อีกฟากหนึ่งเป็นฟากของอิกดราซิลซึ่งอิกดราซิลตอนนั้นเนี่ยมันนึกคึกอะไรไม่รู้นะครับต้องการให้เมคูมอนเนี่ยเป็นต้นตอในการทำลายนู่นทำลายนี่ให้หมดสิ้นไปฝั่งของอิกดราซิลก็จะมีอัลฟามอนที่ดำเนินแผนการตามที่อิกดราซิลสั่งอย่างเคร่งครัดณเวลานั้นครับแล้วก็จะมีรากูเอลมอนที่เป็นร่างสุดยอดของเมคูมอนเข้าต่อสู้ตะลุมบอลกันไปอย่างเงี้ยโดยที่ว่าเมโกะเนี่ยเขาก็ตัดสินใจอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วทีนี้ในระหว่างการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับอยู่ๆมันเกิดเป็นแผ่นดินแยกครับแล้วไทจิกับนิชิจิมะเนี่ยก็หล่นลงไปในรอยแยกของแผ่นดินหลังจากนั้นฮิคาริที่ตกลงสู่ด้านมืดของจิตใจจากการที่ว่าเหมือนสูญเสียพี่ชายใช่ไหมจุดนั้นมันกลายเป็นชนวนทำให้เทลมอนวิวัฒนาการเป็นร่างสุดยอดสายมืดคือโอฟานิมอน Fall Down Mode ครับและทีนี้โอฟานิมอน Fall Down Mode ดันไปรวมร่างกับรากูเอลมอนแล้วก่อกำเนิดเป็นออร์ดิเนมอนขึ้นมาครับซึ่งจุดนี้ก็ไปกันใหญ่แล้วนะครับแล้วจุดนั้นเมโกะก็จะใช้คำว่ายิ่งรู้สึกผิดหนักเข้าไปกว่าเดิมเลยครับบวกกับคนที่รู้สึกผิดอีกคนนึงก็ฮิคารินะครับที่รู้สึกว่าตัวเองทำให้กำเนิดดิจิมอนที่สุดแสนสิ้นหวังสุดแสนร้ายกาจอย่างออร์ดิเนมอนขึ้นมานี้นี่เองครับแล้วออร์ดิเนมอนเนี่ยมันกำลังจะทำสิ่งที่อิกดราซิลต้องการนะครับนั่นก็คือการทำให้โลกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล่มสลายส่วนฝั่งของโฮเมโอสเตซิสก็รู้สึกว่าตอนนี้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะเกินควบคุมเราอาจจะต้อง reboot ทั้งโลกมนุษย์ด้วยเลยก็ได้นะครับซึ่งการ reboot โลกมนุษย์มันทำให้โลกมนุษย์เนี่ยปลอดภัยนะครับปลอดภัยก็คือว่าไม่ล่มสลายแต่การ reboot โลกมนุษย์นะครับผมพวกอินเทอร์เน็ตไฟฟ้าอะไรพวกนี้วิทยาการจะถูก reset ใหม่ทั้งหมดซึ่งอันนี้ผมมองว่าความเลวร้ายของมันก็คงไม่ต่างกับการล่มสลายนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพวกเด็กๆที่ถูกเลือกก็เลยต้องหาหนทางที่อยู่ตรงกลางนะครับคือกำจัดออร์ดิเนมอนที่เป็นภัยร้ายของทั้งสองโลกโฮเมโอสเตซิสก็จะได้หยุดยั้งการ reboot นั่นเองครับระหว่างช่วงที่จะมีการต่อสู้กับออร์ดิเนมอนนะครับผมเราจะได้เห็นเมโกะเนี่ยพอฟังคำพูดของเพื่อนๆเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดูมีหวังขึ้นมานะในช่วงจังหวะสุดท้ายนะครับฮิคาริที่เขาสลบอยู่นะครับเขาได้เหมือนเจอกับเทลมอนแล้วก็ได้รับคำบอกใบ้อะไรบางอย่างมาว่าแสงสว่างทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวของเมคูมอนนั่นเป็น message หรือคำใบ้ที่จะทำให้สามารถเอาชนะออร์ดิเนมอนได้หรือเปล่านี่นะและหลังจากที่ฮิคาริโอเคแล้วนะครับทาเครุกับฮิคาริก็ได้ไปร่วมสมทบกับทุกคนเมื่อไปร่วมสมทบแล้วตอนนั้นก็คือจะมีกุญแจแห่งชัยชนะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับนั่นก็คือ Digivice ของเมโกะที่ตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าถูก backup ข้อมูลความทรงจำของดิจิมอนคู่หูของทุกคนเอาไว้ครับแต่ทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าต้องใส่รหัสให้ถูกต้องนะครับซึ่งเนื่องจากว่าเป็น Digivice ของเมโกะแล้ว Digivice ของเมโกะมันเชื่อมกับการเป็นดิจิมอนคู่หูของเมคูมอนเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องมี password อะไรบางอย่างที่จะเป็นตัวแปรในการเปิดรหัสนี้เพื่อเอาข้อมูลที่ backup อยู่ทั้งหมดที่เป็นความทรงจำของดิจิมอนคู่หูกลับมานะครับ แล้วทีนี้ password นั้นก็คือดันดันนั่นเองครับซึ่งเป็นภาษาสำเนียงของทตโทริที่แปลว่าขอบใจหลายเนอร์ใช่ไหมครับซึ่งพอข้อมูลถูกเปิดทั้งหมดปุ๊บความทรงจำของดิจิมอนคู่หูของเด็กๆไหลเข้ามากับปุ๊บเนี่ยจังหวะนั้นออดิเนมอนก็หยุดการเคลื่อนไหวลงนะครับบวกกับการที่ว่าตอนนั้นเจสมอนเขาก็มา support นะครับในการโจมตีเข้าไปที่ออดิเนมอนเพื่อดึงตัวเทลมอนกลับออกมาครับถึงแม้เทลมอนจะหลุดออกมาแล้วนะครับแต่ออดิเนมอนก็ยังอยู่ในร่างนั้นอยู่แล้วตรงเนี้ยมันคงถึงจุดที่ว่าต้องกำจัดออดิเนมอนทิ้งแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยเมโกะเองเขาก็เตรียมใจไว้แล้วเหมือนกันครับและสุดท้ายนะครับผมพระเอกตัวจริงก็มานั่นก็คือไทจินั่นเองนะไทจิเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับคำสอนที่ได้รับจากอาจารย์นิชิจิมะมานะครับผมอาจารย์นิชิจิมะเนี่ยสละชีวิตแล้วก็บอกคำพูดนี้ให้กับไทจินะครับว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะต้องตัดสินใจไม่ว่าการตัดสินใจนั้นผลจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องยอมรับทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากการตัดสินใจนั้นซึ่งไทจิครับเขาก็เชื่อมโยงไปกับเมโกะนะครับที่ว่าก่อนที่ไทจิจะร่วงไปในรอยแผ่นดินแยกเนี่ยเมโกะเขาก็พูดว่าให้กำจัดเมคูมอนตอนนั้นนะครับไทจิยังไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งอะไรมากมายแต่ว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าเมโกะต้องเตรียมใจมาดีแล้วถึงได้ตัดสินใจแบบนั้นให้ฆ่าเมคูมอนทิ้งซะแล้วทีนี้ไทจิก็ตัดสินใจที่จะฆ่าเมคูมอนทิ้งจริงๆนะครับคือตอนนั้นไทจิก็รวมร่างวอลเกรมอนเข้ากับเมทัลการูมอนนะครับเป็นโอเมกามอนหลังจากนั้นโอเมกามอนก็รวมร่างเข้ากับทุกตัวอีกทีนึงกลายเป็นโอเมกามอน Merciful Mode กำจัดออดิเนมอนทิ้งไปจนได้ครับซึ่งพอกำจัดออดิเนมอนเสร็จแล้วนะครับมันก็จะได้เห็นมิติอันหนึ่งที่เมโกะเขาได้เข้าไปคุยกับเมคูมอนนะครับซึ่งอันนั้นก็ถือว่าเป็นการอำลาที่แท้ true แล้วนะสำหรับเมคูมอนกับเมโกะเมคูมอนก็เหมือนกับยิ้มส่งนะครับพูดอำลากับเมโกะเลยว่าเม ขอบใจหลายเนอร์ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ดันดันนั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นการอำลาด้วยภาษาถิ่นของทตโตริคำแรกที่เมโกะเนี่ยได้สอนให้กับเมคูมอนนะโอ้จังหวะนั้นบอกเลยว่าเมโกะร้องไห้กระจุยกระจายนะครับแต่ด้วยการที่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันควรจะเป็นแบบนี้นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ยอมให้มันเป็นแบบนั้นไปก็ถือว่าเป็นจุดจบของเมคูมอนเป็นการอำลาระหว่างเมคูมอนและเมโกะเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลงนะครับภัยร้ายอันนี้ของ Digital World หายไปแล้วก็คาดเดาได้ว่าพ่อของเมโกะเนี่ยคงไม่ต้องทำงานวิจัยเฝ้าดูอะไรพวกนี้กับไทจิเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเมโกะกับครอบครัวก็เลยกลับไปที่โทโตรินะครับเวลาก็ผ่านไป3เดือนนะครับเราจะได้เห็นว่าเมโกะเนี่ยมีการส่งอีเมลคุยกับทาเครุอยู่เป็นระยะระยะและเวลาที่มันผ่านไปนะครับผมวันที่ 24 ธันวาคมปี 2005 เราเด็กๆที่ถูกเลือกที่มารวมกันที่โอไดบะก็มีการส่งของขวัญไปหาโมจิสึกิเมโกะนะครับหลังจากนั้นไทจิก็อาสาเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการที่จะโทรหาโมจิสึกิเมโกะแล้วก็มีท่าทีเขินๆกันนิดหน่อยนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยอากุมอนก็เป็นคนพูดให้ไทจิมัวแต่เขินอยู่นั่นแหละอากุมอนก็พูดไปว่าพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนพ้องกันอยู่เสมอนะและเมโกะเองเขาก็คงสัมผัสได้นะครับว่าที่พูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไง การเดินทางที่ผ่านมาของพวกเราแม้จะเป็นเวลาสั้นๆแต่พวกเราก็คือเพื่อนพ้องกันนะก็เป็นอันจบบทบาทของโมจิสึกิเมโกะณเวลานี้ไปครับ บวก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 แถมให้นิดนึงนะครับโมจิสึกิเมโกะเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดู Last Evolution Kizuna นะครับที่เป็น movie ที่เป็นเรื่องราวหลังจากภาคไตรไปอีกทีนึงทุกคนจะได้เห็นซีนหนึ่งครับผมซึ่งเป็นมิติของเนเวอร์แลนด์ที่เมโนอาเขาเอาเด็กที่ถูกเลือกมาอยู่ในนี้ใช่ไหมครับเราจะได้เห็นมีเมคูมอนกับโมจิสึกิเมโกะล่องลอยอยู่ด้วยนะครับผมก็เป็นแบบว่าเหมือน Easter egg เล็กๆว่าถ้าแบบใครดูดิจิมอนไตรมาแล้วแล้วเห็นภาพนั้นใน Last Evolution Kizuna ก็จะได้รู้ว่านี่คือโมจิสึกิเมโกะนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโมจิสึกิเมโกะที่ผมหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่อย่างที่บอกนะครับความรู้สึกกดดันในตัวละครตัวนี้มีเยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาก็ดูเหมาะสมดูจิ้นๆกับไทจิดีนะครับแม้ว่าในซีนของบางซีนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี moment 3คนนะไทจิยามาโตะโซระเนี่ยอยู่ในซีน3คนแล้วก็ไม่เข้าใจผู้หญิงกันซะเลยอ่ะแล้วผู้หญิงไม่เข้าใจยากซะเหลือเกินอะไรแบบนี้ก็จะมี moment การพูดคุยในสไตล์ของ3คนนี้ที่ผมก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักไปอีกแบบนึงแต่สุดท้ายเราก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมครับว่ายามาโตะเนี่ยสมหวังกับโซระอยู่แล้วและทีนี้ไทจิจะสมหวังกับใครดีอ่ะ เมโกะเป็นทางเลือกที่ดีนะไทจิถ้านายสนใจแล้วก็ลองถามผู้ติดตามของหมูเก่ง Fantasy ซิว่าเขาเชียร์เมโกะกับนายบ้างหรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับผมก็มาเล่าให้ฟังกันประมาณนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้มีเรื่องราวตรงไหนอยากจะมาพูดคุยเสริมจากประเด็นที่ผมได้พูดคุยหรือถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนไปสามารถมาแก้ไขข้อมูลได้ก็จัดกันเข้ามาเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ